สวัสดีครับผมพิพัฒน์เวรุคามกุล วันนี้ผมจะพาไปชมฟาร์มกุ้งที่ไต้หวัน ฟาร์มนี้เองนะครับอยู่ทางใต้ของทางไต้หวัน อยู่ในฝั่งของทางตะวันออกของทางเกาะ ก็เมื่อก่อนนี้ก็มีการเลี้ยงกุ้งกันค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็กลายเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเสื่อมโทรมปัญหาหลักๆก็เรื่องของโรคต่างๆก็คล้ายๆบ้านเราไม่ว่าจะเป็นตัวแดงดวงขาว EMS EHP เมื่อก่อนนี้เนี่ยเป็นฟาร์มที่เลี้ยงกุ้งกุลาดำมาก่อนแต่วันนี้เองได้มีการพัฒนามาเป็นการเลี้ยงกุ้งขาวที่มีความหนาแน่นค่อนข้างสูง การเลี้ยงกุ้งที่แห่งนี้ของทางไต้หวันเองก็จะเป็นการเลี้ยงแบบพัฒนาแล้วก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ทางโกเบสไต้หวันเองเนี่ยก็จะมีทีมงานมาแนะนำทางฟาร์มให้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเลี้ยงเพื่อผสมผสานกับ การเลี้ยงที่ยากขึ้น สิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็เชื้อโรคต่างๆเนี่ย ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าความรุนแรงของโรคก็มากขึ้น ฟาร์มนี้เมื่อก่อนเนี่ยถ้าทางไต้หวันเนี่ยมีการเลี้ยงเนี่ยเขาจะเลี้ยงแบบว่าไม่มีบ่อพักน้ำแต่วันนี้เองก็มีการปรับเปลี่ยนพัฒนารูปแบบการเลี้ยงแบบมีการให้มีบ่อพักน้ำมากขึ้นใช้เทคโนโลยีใช้วิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการวัดค่าน้ำ เมื่อก่อนนี้เราเลี้ยงกุ้งกันความหนาแน่นไม่สูงมากแต่วันนี้ที่ไต้หวันเองเนี่ยเขาเลี้ยงมีการพัฒนาให้เป็นเลี้ยงแบบมีความหนาแน่นสูง พื้นที่แห่งนี้เองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นดินทรายเขาก็จะมีการปู PE 100% เลยนะครับที่นี่ความหนาแน่นก็ประมาณสัก 200 ถึง 250 ตัวต่อตารางเมตรก็ประมาณสัก 300,000 ตัวต่อไร่การเลี้ยงทั่วไปก็เหมือนกันก็มีการพาเชียนออกเป็นบางช่วงแล้วก็มีการวัดการเจริญเติบโตของกุ้งว่า PDG เป็นยังไงบ้างถ้า PDG ไม่ค่อยขยับก็มีการพาเชียนออกเช่นกัน แต่วันนี้เองเนี่ยก็มีการพัฒนารูปแบบการเลี้ยงเพื่อให้ได้เลี้ยงได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะที่นี่นะครับอากาศค่อนข้างหนาวกุ้งจะโตช้าโปรแกรมฟีดก็สำคัญการให้อาหารที่พอดีกับ ปริมาณที่เขาต้องการ ตามสภาวะของอุณหภูมิก็จะทำให้ช่วยให้กุ้งเนี่ยควบคุมคุณภาพน้ำที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีของเสียของเหลือต่างๆ โกเบสเองเนี่ยก็มีส่วนช่วยนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่เป็นในเรื่องของอาหารฟังก์ชัน ตรงนี้เองเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญ หนึ่งคือลูกกุ้งที่ดีแล้วนะครับการจัดการของฟาร์มที่มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนให้สภาวะเหมาะสมกับโรคระบาดที่รุนแรง 3 ก็คือในเรื่องของอาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของกุ้ง ทำให้ 3 ส่วนนี้เองเนี่ยเกษตรกรในไต้หวันในบริเวณพื้นที่ที่เคยเสื่อมโทรมเนี่ยมีการฟื้นฟูกลับมา เลี้ยงกุ้งประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น วันนี้เองนะครับในความคิดเห็นผมนะครับที่มาที่ไต้หวันนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วบ้านเราในเมืองไทยเองเนี่ยก็มีการปรับตัวและพัฒนา ในหลายๆด้านเพื่อที่จะทำให้เลี้ยงกุ้งมีประสบความสำเร็จวันนี้เองเนี่ยผมก็มาเห็นก็มีการทำในสิ่งที่พัฒนาขึ้น แล้วก็มีการปรับหลายๆอย่าง เพื่อให้เข้ากับสภาวะของโลกที่มันรุนแรงเลี้ยงกุ้งยากสิ่งนี้เองนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญอย่างยิ่ง เกี่ยวกับเกษตรกรในเมืองไทยเองควรจะมีการปรับตัวแล้วก็พัฒนารูปแบบการเลี้ยงผสมผสานกับ ใช้วิทยาศาสตร์หรือว่าข้อมูลพื้นฐานต่างๆเหล่านี้มาประกอบการเลี้ยงเพื่อให้วงการธุรกิจกุ้งไทยของเรานะครับหรือว่าธุรกิจทั่วๆไปของวงการกุ้งมีการเลี้ยงที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยั่งยืนต่อไปในอนาคตก็อยากจะฝากนะครับผู้เลี้ยงกุ้งทุกท่านนะครับถ้าสนใจในส่วนของโปรแกรมการเลี้ยงหรือว่าอาหารฟังก์ชันต่างๆก็สามารถติดต่อทางพนักงาน GoBest หรือว่าทาง Facebook ของ GoBest YouTube ช่อง YouTube ของ GoBest ก็มีและที่สำคัญคือตอนนี้เองนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าในธุรกิจสัตว์น้ำนะครับ GoBest เองเนี่ยเป็นผู้นำของอาหารฟังก์ชัน feed มีความภูมิใจนะครับทาง GoBest เองเนี่ยที่มีส่วนช่วยผลักดันในอุตสาหกรรมกุ้งให้เจริญเติบโตก้าวไปข้างหน้าได้แล้วก็คงคิดว่าในเรื่องของโปรแกรมตรงนี้เองเนี่ยมันจะช่วยทำให้ธุรกิจการเลี้ยงกุ้งยั่งยืนแล้วก็ ยาวนานมากขึ้น